พบกันในคานวันนี้หนูจะ ทำ เก็บกระดาษให้แม่ทิ้งขยะให้แม่กวาดบ้านให้แม่ แล้วก็ห้อยผ้าให้แม่ อาบน้ำเอง แล้วก็ขายเสื้อผ้า ขายเสื้อผ้า5 ชุดแล้วก็ ขายกะละมังขาย กวาดบ้านขายลำไย ขายกาแฟ ขายโอวัลตินขายกระปุก ขายถุงขยะ เก็บของ แล้วก็ตั้งใจเรียน แล้วก็จะนอน จะไม่ดื้อจะไม่ซน จะเรียนเก่งๆจะหาเงินให้แม่ แล้วจะ รักแม่ รักพ่อรักตารักคุณยายรักยี่หวา รักน้องทีรักไอเกนรักเปาเปา รักแบบัวรัก เฮวายรักการ์ตูนรักทับทิม รัก ครึ่งสุดท้ายก็คือพีพีรักแอนนารักเฟนตันรักโดเยีย รักเบีย แล้ววันนี้
พอเพียงล่ะ
พอเพียงและพอเพียงหนูจะ จ่ายตังค์ให้แม่ค่าเทอมเป็นรวยๆหนูจะได้เรียนเก่งๆแล้วก็อ่านเก่งๆหนูจะอ่านดีๆ เล่านิทานเอง ตอนโตหนูจะเล่านิทานเอง ตอนโตหนูจะขายชุดเอง กวาดบ้านด้วย หนูจะตั้งใจดีๆและหนูจะขายของแล้วก็ขายกาแฟแล้วก็ ขายผักบุ้งแล้วก็ขายตุ๊กตาแล้วก็เป็นห้องนอนสวยๆมีเอลฟ่าหนูจะหาเงินให้ซื้อเป็นชุดเอลฟ่าสวยงามๆหนูจะได้ชุดแอนนาวันนี้หนูขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย